โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยไอจากลูกเห็บนะคะ ไอจากลูกเห็บแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะลูกเห็บที่ จังหวัดพะเยาค่ะ เกิดจากหิมะนะคะ หิมะมาไอเย็นมาจากลูกเห็บนะคะน่ามหัศจรรย์มากเลยไม่เคยเจอนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเนี่ย ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่เคยเจอเลยนะคะ โอ้โหนะคะดูสิคะ ไอเหมือนเราอยู่ในตู้เย็นเลยค่ะเนี่ยค่ะเกิดจาก โอ้โห โอ้โหดูนะคะดูนะคะทุกท่านดูนะคะขาวโพลนนะคะเหมือนที่เราอยู่เมืองนอกนะคะเกิดจาก
กลางถนน
ลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บถล่มที่จังหวัดพะเยานะคะ สุดยอดเลยไหมคะเห็นไหมขาวโพลนนี่เป็นลูกเห็บนะคะแล้วก็มีไอจากลูกเห็บนะคะเป็นหิมะเลยนะคะ มหัศจรรย์ไม่เคยเจอเลยนะคะเนี่ยโอ้โห ขาวโพลนเลยนะคะนี่ลูกเห็บเลยนะคะ ลูกเห็บเต็มเลยนะคะ ลูกเห็บเต็มเลยนะคะดูสิคะเนี่ย ข้าวของ ยับเยินเลยนะคะ โอ้เจ้าค่ะ โอ้ดูสิลูกเห็บ นักเลยแหละเจ้าโอ้ โอ้ ไม่เคยเจอเลยค่ะ อันนี้ลูกเห็บนะเจ้าเนี่ยโคตรแล้วเหมือนหิมะเลยเจ้าโอ้โห โอ้ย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  อันนี้ลูกเห็บมันเต็มถนนเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกเห็บทั้งหมดเลยนะคะถล่มนะคะที่พะเยาค่ะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะโชคดีที่เราตามมาหลังจากที่ลูกเห็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูนี่นะคะเต็มถนนนะคะลูกเห็บทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โหดูดิคะเนี่ยค่ะ ในเขียนถุงแก้วเนี่ยค่ะบริเวณนี้เลยนะคะ เส้นถนนไปพะเยาป่าแดดนะคะ พังยับจากลูกเห็บเลยนะคะลูกเห็บมาหลงฤดูนะคะ โอ้โห เสาไฟฟ้าก็โค่นล้มเป็นระเนระนาดเลยนะคะ โอ้โหสงสารเกษตรกรแล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่แถบนี้นะคะ มีแต่หิมะ ลูกเห็บนะคะ เป็นกองเป็นกองเลยนะคะเต็มถนนเลยนะคะดูสภาพเลยค่ะอันนี้ ลูกเห็บเลย โอ้โหไม่เคยเจอ เจ้าเจ้าเจ้า ป่าไปมาผงละ โอ้ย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  สุดยอดเลยค่ะอุ้ยแบบเต็มหมดเลยนะคะตรงนี้ค่ะลูกเห็บหมดเลยนะคะตรงนี้ค่ะขาวโพลนนะคะดูสิคะ บ้านพังหมดเลยค่ะชาว สงสัยวัวควายคงจะช็อกเลยนะคะเนี่ยค่ะใช่หมดเลยนะคะอันนี้เป็นลูกเห็บนะคะ พี่น้องคะ ดูนะคะเต็มอ่างนี่เป็นลูกเห็บหมดเลยนะคะเต็มอ่างน้ำนะคะ ดูสภาพ เดี๋ยวส่งไปช่องเจ็ดบอก โอ้ดูสิคะเต็มนะคะเป็นเห็บหมดเลยนะคะลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บหล่นนะคะนี่ค่ะเนี่ยค่ะ เต็มค่ะ โอ้โหแบบ วันนี้ไม่ใช่ว่านะคะคือโชคดีได้เจอ อะไรที่ไม่เคยเจอนะคะในชีวิตนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปนะคะตกที่พะเยานะคะ อันตรายมากเลยนะคะขับขี่รถก็ปลอดภัยนะคะ เหมือนที่อยู่ไปต่างประเทศแล้วนะคะ โอ้ขับรถ โอ้หนาวขนาดเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะปะเนาะโดนนักก็ แต่กี้ป่าอยู่นะฝนตกเนี่ย ป้าไหนดูเมียน อันงัวควายมีก็ในแถวนี้แบบนี้เนาะ โอ้พนักขาวน่ะโอ้ โอ้โหเย็นมากเลยป้ามันดูสัมผัสความเย็นกับป้ามัน อันนี้ค่ะหิมะค่ะ โอ้โห ไฟฟ้าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากำลังมาค่ะเพราะว่าเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดนะคะ โอ้โหเหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะความหนาวจากลูกเห็บนะคะ เหมือนเราอยู่เมืองนอกเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นะคะเต็มหมดนะคะ แถวนี้นะคะ เจอลูกเห็บถล่มนะคะย่อยยับเลยนะคะเนี่ย สงสารนะคะ